ธนูเรามาเราคิดว่าเป็นตะปาดตะปาด
สวัสดีครับ วันนี้เข้ามา
ผมก็กลัวตะปาดไปเลย
เยี่ยมชมวังพญานาค
ครั้งหนึ่งที่บ้านบึงอะชลบุรีผมขี่มอเตอร์ไซค์
อำเภอแวงน้อยนะครับ
โผล่มาตรงหัวผมจอดในตลาดผมวิ่งเลยจนคนมองกันเต็มหมดเลย
เฮียกับอาจารย์ก็สนทนากัน
ผมกลัวไปเลยอะ
ถูกคอเลยนะครับ สายนี้ครับ
เนี่ยเลยที่
อันนี้คือพระธาตุ
มาเนี่ยมี
อาจารย์
พระธาตุพนมเนี่ย
พระธาตุ
พระธาตุพนมจำลอง
พระธาตุพนมจำลองนะครับ
ไม่ดูวัดของท่านเนี่ย
อันนี้คือสถานที่นี้คืออำเภอแวงน้อยนะครับ สร้างมาจากปีก่อนอาจารย์
สร้างมา คือเริ่มเนี่ย
ที่วังเนี่ย
สวงใหญ่มา ตอนนั้นมา
ครับ
ก็เริ่มมาเรื่อย
พื้นที่ตรงนี้11 ไร่
ๆพระธาตุพนมจำลองเนี่ยปี59
อาจารย์ครับ เนี่ยวัดที่หลวงพี่มาเนี่ยมีพระธาตุพนมอยู่กลางน้ำเนี่ย
เฮีย
เนี่ยนี่มีพญานาคเนี่ยท่านเป็นสาย
ร้อนร้อน <laughs> เฮียลืมร่มเลย
โอ้หมวกก็ลืมเลย
เดินชมสะพาน
อันนี้ สาธุครับตายาย
อันนี้ปู่เจ้าที่เป็น
ยสุมิงกาภาเคสันติตายายเทวา มหิติกาเตปิตุเหอนุ รักขันตุ อโล
นี้ก็
เยนะ
บ้านผม
สุเขนะจะสาธุสาธุสาธุ
ปู่ชีวกเนี่ย ที่บ้านผมมีเลยเนี่ย มีก็หมดอ่ะ
อันนี้
สวยงาม
ใบไม้
ช่วงนี้มัน หน้าแล้งครับพี่น้อง ถ้าหน้าฝนมันก็จะเขียวร่มรื่น แต่ก็ไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้ อ๋อนี่คือ
ไปเดินดูดิ
เดินดูครับเดินดู ถือว่า
นี่งบเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
อันนี้ล้านกว่านิด
เข้าที่ คำชะโนดอำเภอแวงน้อยนะครับ
อันนี้ก็
เอาอันนี้พูดถึงแนวต้นคำชะโนดเพิ่นมาปลูก ได้เด้เนาะ
ต้นชะโนดเนี่ยส่วนมากไปเอามาจากคำชะโนด คนเอาออกมาบางทีเกิดอุบัติเหตุเอาออกมาไม่ได้
เนี่ย
ก็เลยกลับไปส่ง
ต้นอะไรนะครับ
ต้นชะโนด
คือต้นไหน
แต่อยู่นี่ได้เลยอาจารย์
ต้นไหนต้นชะโนด
มีไหม
มีต้นหนึ่งอาจารย์ได้มาอยู่
โอ้ผมพูดถึงก็มีเลย ผมนึกว่ายังไม่มีต้นคำชะโนด
มาให้ฉันเลยเอามาปลูก
ต้นชะโนดเหรอ
ตรงนี้คือ ด้านนั้นเห็ดจะออกนะครับ สะเดา นี่ไง นี่ต้นชะโนด
นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่ใช่
นี่แหละคล้ายๆตาล
อ๋อ
ปกติหลายวัด พระ
ครับ
แล้วก็ โยมเนี่ยหลายที่เอาไปเกิดอุบัติเหตุ
อันนี้คือ นี่ครับ คำชะโนดต้นชะโนดนะครับต้นชะโนด
เลยมาปลูกลง นี่คือเจ้าภาพ สายบุญใหญ่สายบุญหลักที่มาสร้าง
คุณเรวัต
สะพานสร้างห้องพระค่ะ ท่านเป็นในนี่นามสกุลในนั่นเลยได้เนี่ย
ภาวินี
ศากยวงศ์
ค่ะตระกูลของ
เหมือนเจ้าเลยนะ
พระพุทธเจ้าเนี่ย ตระกูลเลย
สถานนาคราชบารมีศรีโลหิต
ค่ะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตระกูลของเพิ่นคือศากยวงศ์
อืม
ศาสนาราช
เอา
นามสกุลตระกูลศากยวงศ์
เดิน
แม่จิ๋มเป็น
อืม
เป็นพยาบาลอยู่นิวยอร์ก
จะอาจารย์ต้นคำชะโนดนี่ ปลูกนานยังครับเนี่ย
เอ๊ะมันกี่ปีแล้วล่ะ
อ๋อ มานี่ต้นเล็กกว่านี้ใช่ไหม
ก็จำไม่ได้ต้นเล็กๆได้เม็ดมา
อ๋อ เอ้าเหรอ
ค่ะ
เนี่ยหน้าบ้านผมก็มีสองสามต้นแต่ว่ามันต้นในนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ได้เม็ดกระเด็นมาให้จานเอเลยรู้ละ
เอ้า เออ
ก็เลยมาปลูก
มันก็ หลายอย่างนะครับที่รู้สึกว่าสัมผัสเข้ามาแล้ว
ค่ะ สัมผัสแต่ก่อนเนี่ย
ถ้าขนไม่รกนี่ไม่ใช่
ค่ะ
โอ้มะนาว
มะนาว ทุกปีดกดกเลย ไอ้
เอาไอ้ต้นผักหวาน นี่ไง
ต้นอะไรนะ
นี่ผักหวานทางนี้
ต้นผักหวานใช่ไหม
ต้นผักหวานนี่มันอยู่ดั้งเดิมเคยมีนะที่เนี่ย นี่เราพ้นนี่เรามั้งอาจารย์
แต่อันนี้ได้มาปลูกด้วยเนี่ยนู่นขึ้น
ที่ นี่ก็ใช่นี่ก็ผักหวานนี่
ผักหวาน ที่ก็มาไอ
ผักหวานป่าแกงอ่ะ
อ๋อนะ
ป่ามดแดงอ่ะ
เออ
นี่เหรอ
นั่นนะ
ค่ะค่ะนั่นนะ
ต้นอย่างนี้เหรอ
นู่น
ต้นนี้
ไหนต้นไหน
ต้นเล็กเล็กที่
ต้นเล็กใบเยอะๆนะ
ใบเขียวๆน่ะ ฝั่งขวามือเห็นไหม
เห็นไหม
ต้นเขียวๆอ่ะ
ตรงนี้เลยตรงช่องเราดูเลยเนี่ยตรงนี้กิ่งมะกรูดใช่ไหม
อืม น่ะ
กิ่งที่มาชนอ่ะใบเยอะๆเยอะๆน่ะ
เลยต้นไม้แห้งนั่นแหละ
นั่นแหละ
อืม
เอ้าเฮียไม่รู้จักต้นผักหวานเหรอ
นี่ไง
ไม่รู้
นี่ก็ใช่เนี่ย
เออนี่ก็ใช่นี่
แต่ชอบกินชอบสั่ง
เนี่ย เห็นไหมยอดมันนะ
นี่ก็ใช่เนี่ยเนี่ยใบเขียวๆนี่
อืม
นี่ก็ผักหวาน
เอ้าทำไมมันใบมันตอนที่เราสั่งกินทำไมมันใบมันอ่อนๆอ่ะ
ตอนต้น
อ่อนอันนี้ใบแก่
มันไม่ใช่หน้ามันไง
แล้วขึ้นใหม่มันจะเป็นยอดๆนี่ต้นนี้ก็ใช่
อ๋อ
นี่ใกล้แล้วใกล้หน้าผักหวานแล้วเนี่ย
หน้าแล้งนี่แหละใบมันร่วง
อืม
เออ
แล้วมันก็จะ
ใช่
ขึ้นยอดใหม่นี่ต้นนี้ก็ใช่
อื ม
อันนี้เอามาปลูกหรือว่ามันขึ้นเอง
มาปลูกค่ะมาปลูก
ผมชอบสั่งผักไอ้น้ำมันหอยอ่ะ
ตรงนี้มัน
ฝั่งนั้นหลายต้นค่ะ
อาจารย์ตรงเนี้ยมันเคยมีต้นผักหวานนะ ตั้งแต่ สมัยผม
ยังไม่ได้ใช่
มาเลี้ยงควายอ่ะเนี่ย
อืม
ผมนี่เด็กเลี้ยงควายนะถามอาจารย์
นี่ที่ตอนแรกนี่ก็ไม่ได้ว่าตั้งใจมาซื้อเด้เขาเอาไปให้
อืม
ว่าช่วยหน่อยก็เลยได้เอาไว้ไม่มาดูเลยได้นิน
อืม
ขี่หลังควายเนี่ยมาตรงนี้คือถ้าไม่ขึ้นหลังควายนี่ไปนาผมไม่ได้นะ
ตอนซื้อไม่ได้มาดูที่เลย
ทางเละ อืม
อืม
ตกลงช่วยเขาก็ช่วยไป
อืม
เสร็จแล้วเวลาตอนออกมาอยู่ ตรงเนี้ยนิน ปกติมันก็เป็นป่าไม้แบบนี้
ใช่ใช่ครับ
ตัดออกแล้วทำที่ว่างไว้โดยไม่ต้องสร้างอะไรเลย
อืม
อยู่จนได้มาสร้างสะพานเอา
อืม
วางไว้ยังไงไม่จะปลูกต้นไม้ไม่กล้าลงนะมันเป็นที่ว่างจนได้มาสร้างสะพาน
ที่โล่งไปเลย
ค่ะ
เอานี่ต้น อะไรเนี่ย
อันนี้ต้นในพวกปาล์ม
อืม
จะว่าจังหรือต้นอะไรจำชื่อไม่ได้
ว่าจะมาแป๊บเดียวนะครับ นี่คือพอเข้ามาแล้วไม่อยากกลับ
มันเป็นเหตุบังเอิญคือมันมาเรื่อยๆเยอะอยู่หลายอย่าง
ครับ
ได้ลูกแก้วได้ อะไรลูกแก้วเจ็ดสีเสด็จมาในฝันมานอน
โอ้ย
ก็มาแล้วหลังจากนั้นก็ได้ลูกแก้วเจ็ด
ตอนกลางคืน
แล้วก็ให้
เปิดไฟ
พระธาตุพนมจำลอง ตรงนี้ไอ้ช่างมาจะเจาะน้ำเสียม เจาะไม่ได้
เออ
เสียมขาดตั้ง3-4 อันได้เนี่ย
อืม
แล้วท่านมาบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางเพื่อนบอกว่า ไอ้ตรงนี้น่ะจะขุดน้ำไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้ต่อไปจะเป็นที่จอดรถ
อืม
เอ๊ะก็งงอยู่ว่าจะได้รถที่ไหนเพราะว่าแต่ก่อนก็มีแต่มอเตอร์ไซค์เนาะ
<laughs>
เสร็จแล้ว
มีมอเตอร์ไซค์รถทัวร์ไม่เอามาจอด
ต่อมาก็เลยมีรถนู่นนี่นั่นเอ๊ะก็ถึงบางอ้อนานมาก็เป็น
<laughs>
อย่างที่ท่านบอก
ครับ
ลูกแก้ว
รีวิวบรรยากาศกับอยู่
ถ้า
ช่วง
ถ้าไม่นั่นก็
วัด
ขอให้มีลูกแก้วคู่บารมีลูกจะเชื่อให้
เอ้า อาจารย์เลี้ยงงัวอยู่ติ
จ้ะ
ว่าลูกชายซื้อ
งัวเอล่ะซื้อมาอาจารย์เอเพิ่นนั่น
ก็ว่า
ฮะ
ไปเจอ
เรื่องอยู่
อ๋อ
ไปเจอเขาไอ้จะฆ่าแม่จะฆ่าลูกเข้าโรงฆ่า
เนี่ยจักตัว
ถ่ายถอนมาอยู่นี่ก็5-6 ตัว
อยู่
แล้วก็ไอ้ควายตัวหนึ่งก็เอามาไอ้ช่วงเดือนไหนเนาะปีนี้แหละก็ถ่ายมาจากแม่เขาเขาลงฆ่าสัตว์เขาถ่ายลูกมาถ่ายถอนชีวิตช่วยเขา
ดีครับ สาธุสาธุ เพราะว่าผมเหลียวเห็นเฟียงเอา
อันนี้ไปล่ามไว้ไปล่ามไว้
ก็เลยให้พ่อเป็นคนดูแล
ฟังพุ่นติ
ฟังกันหน้าผู้ยันท่าหน้า
ฟัง ฟัง
อ๋อ
แดง
หญ้าแดงที่เหลือนั่นนะ
เออ
ก็เลย
ก็มาตั้งปีใหม่มาสักกลับสิ
กลับไปแล้ว
โอ้
อืม <laughs> โอ้พุ่นละง่อยพุ่น
จ้ะ
ไปล่ามมีคน
โอ้ใครเอาน้ำอืดกิน
ก็น้ำประปาเนี่ยน้ำนี่
ปลาใส่อ่าง
อืมโอ้
โอ้เยี่ยมชม
ป้อนบ้านปลายชีวิตได้มีได้อยู่บรรยากาศจังซี่ก็โอ้
หมูถาม
หาความสุขฮะ
เป็นฝนลงสักหน่อยนึงใบไม้อะไรขึ้น
เอ้า
หมูถามว่าเกษียณแล้วไปอยู่วัดใดมันก็เลยไปใส่วัด
สะพานก็เย็น
<laughs> โอ้นี่มันสุดยอดแล้วอาจารย์ที่ว่าเฮาชีวิตมีความสุขแล้ว
ลูกชายกับว่างานราชการก็ได้
เออ
ครับ อันนี้ก็เลยเปิดคลินิกอยู่
เอาไป
เปิดที่ไส
เรียนจบ
อยู่หนองจอกใช่ไหมบ่
เด้
ที่ทองจอกกับไอ้หมอเอสคนละหนอง
มาดูดวงนี่
คนละหนอง
4 ปีลงไป
บ้าน
ขึ้นมาเรื่อยอยู่
อืม
ผู้ใดก็ขึ้นมาอยู่
เปิดคลินิกอะทำอะไรครับ
คลินิก
รักษาสัตว์
รักษาสัตว์
อ๋อรักษาสัตว์
ทุกประเภท
เรียนด้านสายสัตว์
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ท่าน ผอ. ทั้งสองท่าน สมัยก่อนผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านแหละครับ ไปแข่งบอลแข่งกีฬาก็ผมก็นี่แหละคนหนึ่ง ขาดผมไม่ได้ครับ โรงเรียนบ้านหนองแวงห้วยทรายนี่ขาดผมไม่ได้เล่นกีฬา <laughs> อาจารย์
ตรงนี้ทำ
ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็
ไว้มาแวะเสียเนาะ
เออ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามช่อง YouTube ธานินท์ กาแฟสะเดิดด้วยนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้ามีน้ำแล้วก็มี